อันนี้ปี วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2566 นะครับ ผมก็จะ ถ่ายเก็บไว้นะครับว่า วัน ปัจจุบันนี้นะครับ ในอนาคตก็จะเป็นอดีต ก็จะเก็บเอาไว้ว่า ผ่านไปกี่ปีจะมีความแตกต่างจากเดิมยังไง นี่ก็เป็น สนามฟุตบอล แล้วก็ความสูงของต้นไม้ก็ประมาณนี้นะครับ มีรั้วแล้ว บรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงกว่าๆ บรรยากาศดีนะฮะ หมา หลังๆมานี้โรงเรียน เมื่อก่อนนะครับ โรงเรียนชื่อศรีดาประชาสรรค์นะครับ ตอนนี้ชื่อ โรงเรียน ศรีดา กระพี้ประชาสรรค์นะครับ เปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่แล้ว เดี๋ยวพามาดูสนามตะกร้อ นะครับ ผมเรียนอยู่โรงเรียนที่นี่ช่วงตอน เข้ามาอยู่ป.2 นะ สังเกตดูก็มีความเปลี่ยนแปลงไป เยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อบันทึกเอาไว้ว่า เหมือนแบบวันนี้ในอดีตนะครับ ผ่านไปกี่ปีนะครับ ยิ่งผ่านไปนานนะครับ ความเปลี่ยนแปลงมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วคลิปที่อยากจะแบบเห็นบรรยากาศเก่าๆนะก็จะ มี ให้ดู หรืออาจจะไม่มีเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับ คนเขาจะบันทึกไว้หรือเปล่านะครับ นี่สนามตะกร้อก็ประมาณนี้นะครับ เน็ตไม่ขาดนะครับ สวยดีนะ สนามวอลเลย์บอล พื้นสีเขียว เส้นชัดเจน เน็ตตึงๆเลยนะครับ สวยนะครับ มีต้นไม้ มีอาคาร พาดู สถานที่ แพลนไปเรื่อยๆนะครับ นี้ก็ เป็นพระประจำโรงเรียน พระประจำโรงเรียนนะครับ ประมาณนี้เลย ไม่ คุณครูแล้วก็นักเรียนนะครับ จะให้ความสำคัญมาก หลังจากที่ จะไปแข่งทักษะ จะไป แข่งกีฬาหรือ การเดินทางนะครับ สถานศึกษาพอเพียงแบบอย่างประจำปี 2555 โอเค ตรงนี้ก็เป็น อาจจะเก็บอุปกรณ์การเกษตรหรืออุปกรณ์การกีฬา ผมคิดว่านะ <laughs> ลองเดาเอา อันนี้เป็นอาคารเรียนนะครับ มีชื่ออาคารเรียนหรือเปล่า น่าจะมีอยู่มุมด้านหน้านะ เป็นชื่อป้าย เดี๋ยว ผมคิดว่าเป็นชื่ออาคารแน่ๆเลย นี่ อาคารเรียน สปช. วันที่ 28 เมษายน 2559 นะครับ ก็เพิ่งสร้างเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นหน้าเสาธง หน้าเสาธงนะครับ ผ่านไป 5 ปีหรือ 10 ปี ผมคิดว่า มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆแน่นอนนะฮะ เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา อันนี้ต้นไม้ประจำโรงเรียนนะฮะ ต้น มะขาม ใหญ่มาก สมัยเด็กนี่วีรกรรมอยู่นี่เยอะแยะนะฮะ <laughs> แอบปีนต้นไม้ตอนเที่ยงอะไรมานอนกลางวันอยู่นี่ โอ้ เราเจอป้าย สมัยที่ผมยังอยู่ป.2 แล้วนะครับ นี่ เขายังเก็บไว้อยู่ ป้าย โรงเรียนศรีดาประชาสรรค์นะ ป้ายตรงนี้จะอยู่หลังโรงเรียนนะครับ เส้นทางไปกับพีเนี่ย แล้วก็มีอาคารที่แบบว่านั่งชิล มีเก้าอี้ มีโต๊ะอย่างสวยเลยนะครับ ศาลาแสงจันทร์ ด้านหลังก็เป็นห้องน้ำนักเรียน ห้องน้ำคุณครู เดี๋ยวพาไปดูสระน้ำ นี่อันนี้เป็นชื่อโรงเรียนปัจจุบันนะครับ เช็คอินที่นี่นะฮะ ศรีดากะพีประชาสรรค์นะเขต3 <laughs> อันนี้บ่อน้ำของโรงเรียน บรรยากาศตอนเช้าดีดีเนาะ น้ำไม่ลดนะครับ มัน ขึ้นขึ้นลงลงนะ แต่ว่าบ่อนี้ไม่มีแห้งนะครับ แล้วก็มีชักโครกอยู่ ริมบ่อน้ำนะครับ เผื่อ น้ำล้างก้นไม่มีนะ <laughs> ปลาเยอะนะครับสมัยตอนที่ผมอยู่ป.2 เนี่ย วีรกรรมก็ มาโรงเรียนแต่เช้านะครับ ก็ไป เอาดินเหนียวนะครับ เอาดินทรายมาปั้นเป็นลูกกลมๆนะครับ เพื่อที่เราจะมา แข่งขัน เอาดินมาชนกัน <laughs> ใครปั้น เหนียวแล้วไม่แตก เวลาชนกันแล้วไม่แตกเนี่ย ถือว่าฝีมือดีนะครับ มีองครักษ์ นำหน้า อันนี้ก็ ผมก็จำไม่ได้แล้วข้างหลังนี่เป็นอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยมาโซนข้างหลังเลยครับ เคยมีแค่ มาอยู่ แถวบ่อน้ำแล้วก็อาคารเรียนอะไรนี่ อันนี้เขาน่าจะปลูกเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้ครับ มันเป็นเหมือนองุ่นอะไรสักอย่าง ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป โซนโรงอาหารเลยดีกว่า เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบันทึกเอาไว้ยาวๆ ถ้าอยากกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมาดูแล้วกัน เห็นความเปลี่ยนแปลงผมคิดว่าไม่เกิน5ปี ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต่างไปจากคลิปค่อนข้างเยอะเลย อันนี้สถานที่แปรงฟันนะครับ ก็มีแท้งน้ำ นี่อันนี้รางแปรงฟันครับ สมัยก่อนก็แปรงฟันอย่างนี้แหละ มีแก้ว เปิดน้ำตรงนี้ แล้วก็ ไหลไปโน่น อันนี้โรงอาหารนะครับ ใช่ไหม โรงอาหาร เมื่อก่อนเป็นอาคารเรียนนะครับ ตรงนี้เป็นอาคารเรียน แล้วก็เวลากินข้าวเนี่ยก็นั่งอยู่หน้าห้องของตัวเองนะครับ เป็นแถว เขาก็จะเอากับข้าวมาแจก เอาข้าวมาแจกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็มีเป็นโรงอาหารแล้ว นี่ อาคารโภชนาการนี่มีอาคาร เอาไว้ทำอาหารแล้วก็ กินข้าวเสร็จก็ไปโหนชิงช้าไปซิทอัพอยู่นี่นะครับ <laughs> ดีครับดี แล้วก็มีโอ้ นี่นะครับ เวลาเราเตะบอลเหนื่อยๆนะครับ มีน้ำดื่มไม่อั้นนะครับ ชอบมากเลย เดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่า เมื่อก่อนคือผมอยู่ป.2 นะครับ นานมาแล้ว นี่อันนี้เป็น อีกไฮไลท์หนึ่ง สีดากระพีประชาสรรค์ยินดีต้อนรับ แล้วก็ มีที่นั่งชิลนะโอ้ยบรรยากาศดีมากเลย ที่นั่งเล่นเยอะแยะเลยนะครับ ศาลารวมใจ สังเกตดูนะครับ ตั้งแต่ผมเดินมาเนี่ย ถังขยะมีแค่จุดเดียวเองนะ มีแค่จุดเดียวถังขยะนะครับ ค่อนข้าง แล้วผมก็ไม่ค่อยเห็น เศษถุงหรือว่าเปลือกลูกอมหรือว่าหลอดหรือว่าอะไร เขา เด็กๆนี่ก็รักษาความสะอาดค่อนข้างดีเลย มีอาคารเรียน โอ้ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศน่าเรียนนะครับ ผู้ปกครองก็ส่งมาเรียนนะครับ โรงเรียนใกล้บ้านนะครับ แล้วเด็ก โตจากโรงเรียนนี่ก็คุณภาพ เลย คุณครูสอน คือสอนดีอะ สอนดีมากๆ เป็นแบบเหมือนคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังนะครับ เป็นเหมือน จุด เขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำประปาประจำหมู่บ้านแล้วกัน เป็นจุดที่เขาทำขึ้นมา ก็ไม่ถึง10 ปีนะ ทำมา เดี๋ยวไปดูน่าจะมีป้ายบอกว่าเริ่มสร้าง เมื่อปีไหนนะครับ บรรยากาศรอบๆโรงเรียนก็ประมาณนี้แหละ ท้ายๆมันก็จะเริ่มเป็น สุด บ้านก็จะเป็นหลังคา เป็นทุ่งนาแล้ว เอ๊ะทำไมมีป้ายจีนด้วย ผมไม่เคยเดินมาใกล้ขนาดนี้นะ นี่ก็ทำถนนมาอย่างนี้แหละ ฝั่งนี้ก็มีห้องน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ปวดหนักเราไปห้องน้ำฝั่งนู้น ไม่น่าจะรอดนะ <laughs> โอเค นี่ห้องน้ำประจำหมู่บ้านนะครับ สร้างเมื่อ วันศุกร์ 20 ตุลาปี 66 จริงเหรอ อ๋อ ทบทุนเนี่ย สนับสนุนเพื่อสร้างแทงน้ำประปานะครับ คือสร้างดีกว่าเดิมอ่ะ เมื่อ 20 ตุลาปี 66 ดีกว่าเดิมแล้ว เขตโรงเรียนก็นู่นนะครับ ถึงขอบนู่นเลย นี่ก็เป็นนาข้าว อันนี้ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆรอบๆนะครับ ภายในโรงเรียน ศรีดากระพี้ประชาสรรค์ วันที่ 31 ตุลา <laughs> วันที่ 31 ธันวา ปี 2566 นะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ยิ่ง การเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ คลิปที่บันทึกเอาไว้ บรรยากาศเก่าๆ หรือว่าสถานที่เดิมๆเนี่ย ผมคิดว่ามันสำคัญมาก มันหาดูได้ยากมากเลยนะครับ ยิ่งสมัยก่อนที่ <coughs> ไม่มีกล้องหรือว่าคนที่เขาไม่ได้บันทึกอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะ เห็นความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ มันจะชินตาคนเราไปเองนะครับ แต่ถ้า เราบันทึกเอาไว้ เราไปเทียบดูปัจจุบันนะ พอเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว เอ้ย มันน่าตื่นเต้นมาก โอเคครับ เดี๋ยวก็จบ การรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กัน ดูเรื่อยๆนะครับ เป็น นึกถึง บรรยากาศเก่าๆ ช่วงเวลาที่ ให้ลูกให้หลานดูว่าตัวเองเคยเรียน โรงเรียน พัฒนามาแบบนี้แล้วนะครับ สมัยลูกสมัยหลานก็พัฒนาไปขนาดไหนก็ รอติดตามดูตอนต่อไปนะครับ ประมาณ 20 ปี 30 ปีข้างหน้านะครับ ก็คงจะสวยแล้วก็เจริญรุ่งเรืองขนาดนี้ กว่านี้อยู่ โอเค บ๊ายบาย